สวัสดีครับผม ยังยังแป๊บ ใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศยกย่อคลองบางจากครับคลองบางพานนะ ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานครับพอดียุ่งยุ่งงานอย่างนี้นะ ปลาโดแม่มกิโลก็เต็นวะ
สามลูกครึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งสามลูกรอบตัวติดนั่นไง
ครับ
ได้รอบในต่อตามทั้งที่นี่
บรรยากาศธรรมชาติสวยๆครับผม ผมยกย่อลุงไข่ดีปากเล่วันก่อน อืมปลาบอกยกทิ้งเป็นทิพโล
เออ
ปลาบอกข้าวข้าวฟุ้งกันนานๆพบแกก็ไม่ใช่วันพบนี่
ส่วนมาตาตาพุ่งเลยแบบ
ครับ
ยกไม่ได้ไม่ได้ได้สักพุ่งได้กลั้น มีอยู่ปีงตัวเต่าเต่าโคมือเต่าเต่าอ่า ดามปลาดามไรปนั้นแล้วอย่างเล็กเลย
ครับ
เล็กดินยกเล็กเราไม่มีเครื่องที่ ไอ้มันยกเสร็จแล้วมันโอ้กันพอโอ้ตกใจต้องมันลงไปละเพิ่มเพิ่มน้ำไปเลยล่ะจ้า อย่าไปได้จัง
<laughs>
ใกล้ได้ไอ้มันคนเก่งคนเก่งเลยมันใกล้ได้เจ็ดร้อยยุ่น
ครับ
ไล่ปีเลยว่าเป็นสิบปี
มาเลย ใช้มอเตอร์ถุนแรงเหลี่ยมครับ ปุ๋ยแพงครับช่วงนี้
ปุ้ยปวดเลยเปิดมาปุ้ยก็ไม่ได้แยกเลย
<laughs>
ไอ้ปุ้ยมันขึ้นเลยไม่ลงรู้
บรรยากาศมายกยอของบางจากครับผม เพิ่งตั้งไปได้สักพักนะเดียวรอสักเดียวครับ เพื่อมีปลาได้มาติดมั่งนะ
ส่วนมากไม่ใช่นะ
แต่เอาบรรยากาศ ยกแล้วครับยกแล้ว ช่วงนี้คล่องน้อยครับลุงหวานะ อาจจะไม่ค่อยมีตัวเห็นครับแต่ว่าเมาบรรยากาศเฉยๆครับ
หลายว่า
นกย่างนกย่าง
ปากเดียวเลยนะ
ครับ
นักกันนั่นแหละว่านั่นน่ะนักนัก
นักนัก
ไม่มีไม่มีไม่ค่อยแต่ว่ายก
มีแต่ลูกปลาครับมีแต่ลูกปลา
ยกเล่นเบื่อ
<laughs>
ยกเล่นกับลูกมั่ง
เพื่อพลุกได้ปลาเย่ๆข้าวนะ
โอ้ยตัวงาไปตื่นน้ำ ไม่ค่อย น้ำตัวน้ำจืดตาน้ำจืดตาเราไอ้ตัวตัวเจ็ดลูเราเคยได้
<laughs> ไอ้นกย่างลงไปกินลูกปลาโดนเม็ดแล้ว ติดช่องสามตัว
มันจะโอ้โห
<laughs>
เรื่องนี้ไม่ต้องย่อเยอะ รู้ไปเลย
ช่วงนี้ลุงบอกว่าปลาน้อยนะครับ ช่วงนี้น้ำมันยังไม่เข้มจัดครับพอดีฝนมันตกหนักอยู่หลายวันนะแกว่านะ ซึ่งก็เลยปลาน้อยครับ ซึ่งแกเลยลองมายกให้ผมดูนะครับว่าเพื่อมีผลงานให้ทุกคนได้ดูมั่ง แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่พื้อกับเพื่อมาชมบรรยากาศนะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วนะครับพอดีผมยุ่งงานมากๆครับ ขอขออภัยพี่ๆนานาที่เข้ามาติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจต่อไปนะครับทุกคน อ่าฝากรับชมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม คลองบางพานนะครับคลองบางพานคลองบางจากครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม